สวัสดีค่ะ วันนี้เมนูไก่อบสมุนไพรค่ะ เสิร์ฟพร้อมน้ำจิ้มแจ่วรสแซ่บนะคะ วิธีการทำเครื่องหมักเป็นยังไงนั้นไปดูกันเลย สำหรับการทำไก่อบสมุนไพรนะคะ วัตถุดิบนะคะ อย่างแรกเลยค่ะ เราต้องมีไก่เป็นตัวนะคะ ไก่แบบนี้นะคะ เราสามารถซื้อในซูเปอร์มาร์เก็ตหรือว่าตลาดก็ได้ค่ะ ถ้าในซูเปอร์เขาก็จะมีขายแบบเป็นแช่แข็งนะคะ เราก็เอามาล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยค่ะ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะสำหรับเครื่องหมักนะคะ เราก็จะประกอบไปด้วยรากผักชีค่ะ มีตะไคร้นะคะ แล้วก็มีข่าค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมีพริกไทยเม็ดค่ะ เป็นพริกไทยขาวค่ะ มีลูกผักชีนะคะ บางคนอาจจะเรียกว่าเม็ดผักชีนะคะ แล้วก็จะมีการใส่กระเทียมนะคะ เป็นกระเทียมไทยค่ะ แล้วก็มีหอมแดงนะคะ เราจะเอาเครื่องพวกนี้มาตำรวมกันค่ะ แล้วเราก็จะปรุงรสนะคะ เครื่องปรุงรสของเราก็จะประกอบไปด้วยเกลือค่ะ แล้วก็จะมีซอสปรุงรสฝาเขียวค่ะ มีซีอิ๊วขาวนะคะ แล้วก็น้ำมันหอยค่ะ แล้วก็จะมีน้ำตาลปี๊บนะคะ แล้วก็จะหมักด้วยกะทิเพื่อให้ไก่ของเราเนื้อนุ่มค่ะทีนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มตำเครื่องแกงกันนะคะ เราก็จะเสิร์ฟพร้อมกับน้ำจิ้มค่ะ น้ำจิ้มวันนี้ที่เราจะทำนะคะ วันนี้จนจะทำเป็นน้ำจิ้มแจ่วนะคะ ส่วนประกอบก็จะได้แก่มีพริกป่นนะคะ เป็นพริกขี้หนูป่น แล้วก็จะปรุงรสด้วยน้ำมะนาวนะคะ น้ำปลาค่ะ ตัวน้ำตาลปี๊บนะคะ แล้วก็มีข้าวคั่ว แล้วก็ตัวนี้จะเป็นน้ำมะขามเปียกค่ะ ใส่พวกผักหอมๆลงไปนะคะ ก็จะได้แก่หอมแดงนะคะ มีผักชีฝรั่งนะคะแล้วก็มีต้นหอมค่ะ เราก็จะซอยผักพวกนี้ใส่ลงไปในน้ำจิ้มของเราด้วยนะคะ เดี๋ยวที่นี้นะคะ เราจะไปเริ่มดูขั้นตอนของการหมักไก่กันก่อนค่ะ ไปดูกันเลย สำหรับเครื่องหมักที่เราจะใช้ทำไก่อบสมุนไพรนะคะ ก็จะได้แก่รากผักชีนะคะ จนจะเอามาหั่นเป็นเล็กๆ เพื่อที่จะได้ตำง่ายนะคะ แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปตำนะคะ มีรากผักชี ต่อไปก็จะมีตะไคร้นะคะ แล้วก็ข่านะคะ หอมแดงนะคะ เราก็หั่นหน่อยหนึ่งจะได้ตำง่ายนะคะ เดี๋ยวตอนนี้นะคะ เราจะมาเริ่มตำเครื่องหมักกันนะคะ อย่างแรกนะคะ จนจะตำตัวเม็ดพริกไทยก่อนนะคะ เป็นพริกไทยขาวนะคะ แล้วก็จะมีตัวลูกผักชีค่ะ สองอันนี้เราตำเข้าด้วยกันก่อนนะคะ ตอนนี้เราก็ตำแหลกได้ที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะตักของแห้งส่วนนี้พักไว้ก่อนค่ะ ตักใส่ถ้วยไว้ก่อนนะคะ และที่นี้นะคะเราจะมาเริ่มตำของที่แข็งๆก่อนนะคะ ก็ได้แก่ตะไคร้ค่ะ ใส่ตะไคร้ลงไปตำก่อนนะคะ เราก็จะมีรากผักชีนะ ใส่ไปตำด้วยกันเลยนะคะ แล้วก็ข่าค่ะ ตำสามอย่างนี้ให้ละเอียดดีก่อนนะคะ แล้วค่อยใส่หอมแดงกับกระเทียมค่ะ พอเราตำแหลกได้แล้วนะคะ เราก็จะเติมกระเทียมไทยนะคะ ลงไปตำด้วย กับหอมแดงนะคะ ที่เราหั่นไว้ เราก็ใส่เข้าไปตำด้วยกันนะคะ ตำให้ละเอียดเลยค่ะ พอเราตำเครื่องได้แหลกแบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเตรียมหมักไก่กันเลยค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะมีตัวเม็ดผักชีกับตัวพริกไทยที่เราตำไว้นะคะ ใส่ด้วยกัน จนจะปรุงรสด้วยซอสหอยนางรมนะคะ แล้วก็จะมีซีอิ๊วขาวค่ะ แล้วก็ซอสปรุงรสฝาเขียวนะคะ แล้วก็ใส่เกลือค่ะ ตามด้วยน้ำตาลปี๊บนะคะ แล้วก็กะทิค่ะ เราจะผสมส่วนนี้ให้เข้ากันดีก่อนนะคะ เราก็จะได้น้ำหมักแบบนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะนำไปหมักไก่กันค่ะเราก็จะนำไก่ที่เราล้างทำความสะอาดไว้นะคะ วางลงไปค่ะ นำน้ำหมักตัวนี้มาทาให้ทั่วไก่นะคะ เอาน้ำหมักใส่เข้าไปตรงในตัวไก่ด้วยนะคะ รสชาติจะได้เข้าเนื้อค่ะ ทีนี้นะคะเราจะพักไก่ที่เราหมักไว้นะคะ พักไว้ในตู้เย็นนะคะ ประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงนะคะ หรือถ้าเป็นไปได้ก็ข้ามคืนก็ได้นะคะ อยู่ในตู้เย็น แล้วเดี๋ยวเราค่อยนำไปอบกันค่ะทีนี้นะคะ ระหว่างที่เรารอไก่อบอยู่นะคะ เราจะมาเตรียมส่วนของน้ำจิ้มกันค่ะ เจินก็จะใช้ผักก็มีหอมแดงนะคะ ซอยบางๆนะคะ มีหอมแดงค่ะ แล้วก็ต้นหอมนะคะ แล้วก็จะมีผักชีฝรั่งค่ะ ผักชีฝรั่งบางคนก็เรียกว่าผักชีใบเลื่อยนะคะ เพราะว่าใบเหมือนเลื่อย และต่อไปนะคะ พอดีเจินใช้รากผักชีนะคะ ดังนั้นเราจะมีผักชีไทยเหลืออยู่ด้วยนะคะ เราก็จะเอามาซอยใส่ลงไปด้วยค่ะ ทีนี้นะคะ เดี๋ยวไปปรุงส่วนน้ำจิ้มกันค่ะ สำหรับการทำน้ำจิ้มนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เจินก็จะใช้พริกป่นค่ะ ก็จะมีน้ำตาลปี๊บนะคะ มีน้ำมะขามเปียกค่ะ มีน้ำปลานะคะ น้ำมะนาวค่ะ ให้เราผสมส่วนนี้ให้เข้ากันก่อนนะคะ บี้ให้น้ำตาลปี๊บละลายด้วยค่ะ ส่วนตัวเจินทานเผ็ดนะ ก็อาจจะใส่พริกเยอะนิดนึง ถ้าเกิดว่าใครทานเผ็ดไม่เก่งก็ลดปริมาณพริกลงได้นะคะ จากนั้นค่ะเราจะใส่ผักที่เราหั่นไว้นะคะ อันนี้ผักชีค่ะ ต้นหอมนะคะ ผักชีฝรั่งค่ะ แล้วก็หอมแดงที่เราซอยไว้นะ แล้วก็ข้าวคั่วนะคะ จากนั้นก็คนให้เข้ากันค่ะ ถ้าแห้งไปสามารถเติมน้ำปลากับน้ำมะนาวเพิ่มได้นะคะ เดี๋ยวจนจะเติมน้ำปลากับน้ำมะนาวเพิ่มนิดนึง เติมน้ำมะนาวหน่อย แล้วก็เติมน้ำปลาลงไปค่ะ สำหรับใครที่ทำขายหรือว่าชอบรสที่อ่อนกว่านี้นิดนึงนะคะ ให้เจือจางน้ำต้มสุกลงไปนิดนึงนะคะ น้ำจิ้มเราก็จะเหลวขึ้น แล้วก็ชิมรสนะคะ เพราะว่าตัวน้ำจิ้มอะค่ะ รสชาติมันจะขึ้นอยู่กับน้ำปลาแล้วก็น้ำมะนาวที่เราใช้ด้วยนะคะ บางครั้งเนี่ยมะนาวบางช่วงจะเปรี้ยวมากเปรี้ยวน้อยไม่เท่ากันนะคะ ให้เราชิมรสเป็นรสที่เราชอบค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวทีนี้เราจะไปเสิร์ฟน้ำจิ้มคู่กับไก่ของเราค่ะ เดี๋ยวตอนนี้นะคะเจนจะอบไก่ที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศานะคะ อบไปประมาณ สี่สิบห้า นาทีนะคะ วันนี้เจนใช้เตาอบเป็น convection oven นะคะของ SGE convection oven เนี่ยจะอบได้สุกเร็วกว่าเตาอบที่เป็นแบบเตาอบธรรมดา deck oven แบบนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าที่บ้านของท่านมีเตาอบเป็นประเภทอื่น อาจจะอบประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ เราจะเอาไก่ของเราใส่เข้าไปเลยทั้งตัวค่ะ เริ่มจับเวลาอบได้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อบไป สี่สิบห้า นาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวเจนจะเปิดออกมาดูนะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คกันนะคะ ไก่ของเจนก็อบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เจนอบอยู่ที่ไฟ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ องศาเป็นเวลา สี่สิบห้า นาทีนะคะ ตอนนี้เราจะเห็นว่ามันมีน้ำมันเจิ่งออกมาที่ถาดแบบนี้นะคะ น้ำมันตรงนี้ก็คือเป็นน้ำมันที่ออกมาจากหนังไก่ค่ะ อันนี้จะทำให้ไก่ของเรานะคะ โดนรีดน้ำมันออก แล้วเราจะได้ texture หนังไก่ที่กรอบนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กับเมนูไก่อบสมุนไพรค่ะ วิธีการทำนะคะ เครื่องหมักก็ไม่ยุ่งยากอะไรนะคะ แต่ว่าจะเป็นการอบไก่ทั้งตัวค่ะทำให้ไก่นะคะที่ได้เนี่ยจะมีเนื้อสัมผัสก็คือมีความจุยซี่ข้างในเนื้อไก่นะคะ แล้วก็มีกลิ่นหอมสมุนไพรหอมเครื่องเทศต่างๆด้วยค่ะ สูตรนี้นะคะไปลองทำกันดูค่ะ รับรองว่าอร่อยแน่นอนค่ะ วันนี้นะคะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมคลิปวิดีโอของเราค่ะ คลิปหน้าจันจะพาทุกท่านไปทำเมนูไหนอย่าลืมติดตามกันนะ ไปละค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดแชร์ให้กับช่องของเราด้วยนะคะ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเมนูใหม่ๆของเรานะคะ สำหรับท่านไหนที่อยากให้เราทำเมนูอะไรนะคะ คอมเมนต์ไว้ข้างล่างเลยค่ะ